ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชมรมบอนไซทั้งหลาย และผู้ติดตามอยู่ ที่นี่ผมสิมายกรากแบบใหม่ครับ เมื่อวานเนี่ยผมยกใส่ นั่นไปตัวมิชลินไป บาดนี้ผมสิมายก ในรูปแบบของพัดลมครับ นี่ครับ ในรูปแบบตัวนี้เลยครับนี่ ผมเตรียมไว้แล้ว นี่ก็คือเป็นตัวนี้เลยครับนี่รากยาวแห้งครับ รากยาวแห้ง ยาวไปโดยที่ว่าเขายกบ่ได้ดอก รากเดียว บ่แข็งแรงพอจึงยกได้ครับ ที่นี่ผมจึงมายกไว้นี้นี่เลยครับ ผมได้เตรียมพัดลมไว้ เตรียมที่สิยกรากไว้ นี่นะครับ ผมเตรียมไว้ ที่นี่ในเมื่อผมยกใส่แบบนี้แล้วผมก็จะเลี้ยงรากในนี้เลยเดี๋ยวผมจะเอาดินใส่ครับ การที่จะยกได้มันก็ต้อง เอาดินกอกลงครับใส่ที่กอกข้างนี้มันกอกบ่ได้ผมต้องเอากาวใส่ก่อน เอากาวใส่ก่อนแล้วก็ เอากาวใส่ก่อนแล้วก็ค่อย คว่ำลงกอกดินครับ ก็สิบ่มีปัญหาครับ กาวใส่แล้วก็คว่ำลงกอกดินครับ ให้กาวเขาซอยยึดซอยจับก่อนครับ ก็คือวัตถุที่เฮาบ่ใช้ มันน่าสิมาซอยได้จากการที่ว่า ลดค่าใช้จ่ายที่ไปซื้อกระถางครับเพื่อนๆวัตถุดิบผมก็เตรียมไว้อยู่ครับ คือเก่าครับดินปลูกครับ สีดำๆนี่คือเป็นดินปลูกครับ นี่ก็ เอาสีเลยครับนี่ เอาตัวเขาตั้งเลย สีเลย พัดลมเฮาก็มาเอาพื้นออกครับ เอาพื้นตัวนี้ออกเลย นี่ครับเพื่อนๆ วัตถุที่เฮาใช้แล้วมัน เบิดความจำเป็นแล้วเฮาก็เซาใช้เบิ่งดูครับเพื่อนๆเบิ่งรากครับ ก็จะคงจะต้องพับไว้ในนี่แหละเพราะว่าเบิดความจำเป็นแล้วเฮาเซาใช้แล้วเฮาก็ต้องเอามาเฮ็ดจังซี่แหละครับ เป็นหยังค่อยเอาลูกใส่ก่อนว่าติครับ คันเอาลูกใส่คันเอามาลูกใส่ทีหลังกอกดินบ่ได้ครับ แต่ต้องเอาลูกใส่ก่อนครับ ค่อยๆกอกดินลงไปครับ นี่ครับ กอกให้เต็มเลยครับ กรอกให้เต็มนี้เลยครับ ก็คือแน่นได้เท่าที่แน่นครับเพราะว่า อันนี้ก็ใส่ครับใส่เต็มครับ เอาลงไปแน่นๆจักหน่อยนึงในหูครับเพื่อโดนน้ำโดนในแล้วมัน หดครับมันยุบตัวครับ นี่ได้ ใส่ลงไป เท่าที่ใส่ได้ครับ แล้วก็ปิดฝาไว้คือครับ เอาก็ไปตั้งโชว์ ไปซื้อกระถางกันหน่วยหนึ่งกับแพงอยู่อันไหนมันแทนได้เขาก็เอาแทนเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาปิดดูอีกเรื่องนึงครับ กะที่เลี้ยงไว้ในนี่โดนเติบแล้วครับจนรากใหญ่แล้วครับรากจนเป็นต้นหมดละ
แรงมากเลย มันจอดอะไรข้างบน
อืม
วางไหนก็วางก็ว่าเป็นข่าว
ก็เอาฝาอันเดิมเขาแหละครับผมเพื่อน ฝาเดิมเขาเลย ใส่ลงไปเลยฝาเดิมเขา ฝาเดิมเขาใส่ให้ลงไปให้มันได้ลูกเก่าเขาก็จะได้ยิ่ง น็อตใส่ไว้เลย ค่อนข้างหนักอยู่ครับ หนักอยู่คือกันครับ ประกอบเขาขึ้นคือเก่าครับ ตอนนี้ก็บ่ทันแน่นครับบ่มีคน อึ๊บ บาดนี้ อาศัยฐานพัดลมเลย นี่ครับ โดนในเด้อเพื่อนๆ มือเดียว <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะมาตั้งอีกทีหนึ่งครับ หนักเติบพอสมควรครับ นี่แหละครับ ผมจะเลี้ยงไว้ในรูปแบบนี้เลย ลากตัวหนึ่งยาวไปจนไอ้นั่นแหละ เลี้ยงไว้ในนี่เลยครับ เป็นรูปแบบของพัดลมไปเลย ตั้งสวยงามไปเลยครับ อันนี้ก็จะเอาไว้จังซี่ละ บางเทื่อผมก็จะรดน้ำนะครับไว้ในนี่เลย เพราะว่าข้างบนมันน่าจะรดได้ครับ เปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆจากวัสดุเหลือใช้ที่ว่าสิลดค่าใช้จ่ายการสิ้นเปลืองของเฮาครับ ลองมาเฮ็ดกันเบิ่งครับ กะแล้วแต่ไอเดียผู้ใดคิดได้เฮ็ดแบบใดครับผม ออกตลกออกแนวขำๆจักหน่อย ที่แน่ๆลดต้นทุนครับ ที่แน่ๆลดต้นทุนได้แน่นอนครับเพื่อนๆ หนักเติบอยู่เด้ เขาเลี้ยงไปสักระยะแล้วมันก็สิ รากเขาก็สิยืดของเขาเอง คันมันส่งบ่ตอบสนองเฮาค่อยเปิดออกมาแล้วก็ ทรงบ่เปิดตอบสนองเฮาว่าเฮาบ่เปิดออกมาแล้วแสดงว่ารากเบิดหม่องกินครับเฮาค่อยมาแก้ไขกันแต่ว่าผมว่า เทื่อรากสิเบิดหม่องกินหม่องหาอาหารก็คงจะโดนเติบครับ สิเลี้ยงในนี่ไปสักระยะหนึ่งครับเพื่อนๆ อันดับแรก ลดค่าใช้จ่ายการไปซื้อกระถางครับจากสิ่งของเหลือใช้ในบ้านเฮาครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดตามลองเฮ็ดเบิ่งครับ ก็เหมือนกระถางปลูกอันนึงนะครับ ฐานใหญ่ตั้งง่ายตั้งดี ตั้งในลักษณะนี้เลยครับ รากอันนึงยาวจนทะลุฮอดพีแล้วแต่ว่า บ่สามารถจะยกได้มันมีรากเดียวเฮาก็ใส่วิธีนี้ครับ ถือว่าให้สวยงามไปอีกแบบนึงครับ เอาเนาะผู้ใดชอบไอเดียแบบตกแต่งแปลกๆต่างๆก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็ ให้กำลังใจได้เด้อครับเด้อในเด้อครับ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ